นี่เรามีของมาฝากเอกคุงแล้ว โอ้โหเจ๊ติ๋วขอเซลฟี่เลยดิดูเจ๊ติ๋วเราเลย <laughs> เรามีของมาฝากมาโกโตะคุงแล้ว นี่ก่อนแว่นจะหลุด ไหนมาโกโตะคุงไปไหนอ๋อ เนี่ยไปยังนอนทอดกลาย มาโกโตะคุง นี่เรามีอะไรมาโชว์
เดี๋ยวผิดมุมพี่
ท่าน
มุมถูกเราไม่รู้ผมเข้าใจแล้ว
ท่าน ท่านลุกขึ้นนั่งดิ
เดี๋ยวมุมถูก
ลุกขึ้นก่อนดิท่านนี่เรามีอะไรมาให้ท่านดูลุกขึ้นดิ
เออพุ่มกับว่ามุมถูกหิวข้าว
ไหนลุกขึ้นยืนท่าน
เดี๋ยวใส่น้ำหอมก่อน
มันไส้กางเกงมึงยังเลยวะ
โกต๋องเนี่ยฝาบ้านเดาแก๊สโกต๋องผมเชื่อผมนี่เลย
ว่าไง เป็นไงนี่เท่เปล่า
เท่
เท่ไหม
แต่จะแต่ไม่หล่นนะไม่หล่น
ไม่หล่นไม่หล่นเท่เปล่า
เท่เออขอทีพี่
ไปก่อนดิเท่เท่เปล่า
นิชาเออเท่
นี่อันนี้ชาอะไรกัน นี่มีคนเขาฝากแว่นมาให้นี่
คือผมไม่ชอบตายโกะนะ
รู้ว่าแว่นใคร รู้ป่ะแว่นใคร
รู้ แว่นแว่นของขวัญผมเนี่ยไม่สวยนะสวย
ไม่ใช่ไม่ของขวัญแว่นใครบอกก่อนว่า ไม่ต้องมากอด
ไม่รู้ครับแต่
แล้วอยากได้ไหม
ไม่เหม็นมันเหม็นเหล้าแค่นั้นเองผมเข้าใจแล้วเหม็นเหล้าผมก็
ไม่แล้วอยากได้ไหม
ได้ ไม่ไหว
ทำไมใส่เองไม่ได้อ่ะ
ไอ้ตาบา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวใส่ให้
เหตุผลมีครับ
ชอบไหมชอบสีแว่นไหม
ชอบชอบเนี่ยโปโลไปจะชอบ
เออ
แต่ผมผมไม่ชอบตานี้ไงครับ
อันนี้เอานิชาเขาให้แว่น
นิชาเข้าใจนะ
อ่ะขอบคุณก่อนทำไง
ขอบคุณใจนิชานะเออ
อืมเป็นไงเป็นไงเป็นไงดูเทียบได้แว่นชอบใจ
เดี๋ยวพอชั่วนะ อ่าขอบคุณนะเออ
ก็มึงใส่แบบนี้ไงไม่เคยเหมือนชาวบ้านเขาเลย
ก็ คือเขาสาวแพทย์ว่าไงสายตาเอียงนะ
อ่ะ เอาให้ไม่เกินวันนี้แว่นอันเนี้ยพูดได้เลยว่าว่าไม่เกินวันนี้
ไม่เกินวันนี้ต้องยังอยู่ไม่หายต้องไม่หาย
ชอบไหม เออรู้มันอยู่แต่มันไม่ได้อยู่สภาพนี้แน่นอน
แต่แต่แต่อันนี้เข้าใจแต่นิชาเข้าใจ
ชอบไหมชอบไหมแว่นตีใหญ่
ชอบสวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนดินั่งกินคุยกันกัน แหม
เออ
ชอบไหม
แต่ชอบครับอันนี้พอดีว่าโฮมทิกมอไซเคิลคัดจมูกครับ
ขาจมูกแว่นตีใหญ่
เออขอบคุณมากแต่เดี๋ยวผมผมขออนุญาตพักก่อนครับ
ไม่ได้
ไม่
ห้านาที
เมาเหล้า
เมาเหล้าอะไรกันเอาได้แว่นจะไปแล้ว
ใช่เขาโชว์เจอีเอ็นอยู่ไหมเนี่ย
ได้แว่นจะไปแล้ว
นิชาพูดภาษาเกาหลีเหนือใช่ป่ะ
เขาพูดไม่ได้หรอก
พอดีผมภาษาญี่ปุ่นนะเจ๊นิชาผ่านภาษาเกาหลีเหนือ
เจ๊เจ๊ชาพูดพูดไม่ได้ ไปไหนเล่า
ไม่ คือเขาฟังภาษาญี่ปุ่นไม่รู้เรื่อง
พอเนี่ยพอพอเท่พอเท่แล้วก็จะทิ้งกันแล้ว
อาริกาโตโกไซมัสึ
เนี่ยพอเท่ปุ๊บจะทิ้งกันปั๊บเลย
ไม่
ให้แว่นสวยนะแว่นเท่มากเลย
เจนิชา ผมขอร้องนะ
อ่า
ผมยังไม่เสร็จ ผมดีเลย ผมปวดเยี่ยว เจนิชาผมขอร้องนะ นิชานะไม่ใช่นิชาไอ้แหววเขาเขาบอกว่า
เออ
ผมขอร้อง
เออ
ว่าถ้าผมใส่เงี้ยผมเสร็จเลย
แล้วแว่นอันนี้จะอยู่นานไหม
ถ้าไอ้เหี้ยมดดำใส่เงี้ย
ไม่แว่นอันนี้อยู่นานไหม
ไม่ทรงเนี้ยดีแล้ว แต่แต่ถ้าผมใส่อย่างเงี้ย ผมเข้าใจเลย
เท่อ่ะแล้วใส่ไงใส่ไงเท่
สัญญาณมันจะหลุดก็ไม่รู้ ไม่ผมกลัวว่ามันจะเข้าตาไง
อ่า
เจนิชาเข้าใจผมเถอะ นะ
<laughs>
ถ้าผมมันไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านหรอก เออ ผมเมา ไม่
เคยเคยทำอะไรเหมือนชาวบ้านบ้างเนี่ย
ถ้าถ้าผม เข้าใจผมเข้าใจ
ก็ทั้งใส่แว่นด้วย
เพราะหิวข้าวอะดิ ก็เพราะว่าถ้าผมหิวข้าวเจ๊
ชอบใจจริงๆนะ เห็นแว่นไม่ได้ชอบใจแว่น
ผมก็
ได้แว่นใหม่นะ
โอ้โหผมไม่เข้าใจหรอก ผมเนี่ยเข้าใจแค่ว่าขอบคุณมาก ผมเส้นเสียงเออนะ
ให้กี่วันแว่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 นนี้แว่นแว่นแว่นนี้แว่นนี้จะอยู่กี่วัน อ่ะเราประมาณนี้อยู่กี่วันประมาณด้วยตัวเองอ่ะประมาณการด้วยตัวเองเลย จะอยู่กี่วันแว่นนี้
อยู่ตลอดกาลครับ อยู่ตลอดกาล
วันแรกนะอาจจะดัดขาแว่นวันที่สองจะดัดเลน
ไม่ดัดหรอก
วันที่สามหรือวันที่สองเนี่ยจะเอาจะเอาเลนจะจะเอาเลนออกอันหนึ่งให้เหลืออันเดียว
ไม่ดัด
แล้ววันที่สามก็จะเอาเลนออกสองอัน เชื่อดิแว่นเนี่ยไม่เคยอยู่สภาพเดิม แล้ววันที่สี่หรือวันที่ห้าหรือวันที่สามสามสี่ห้าเนี่ยจะมีหลอดมาผูกแว่นจะมีเชือกมาผูกแว่นจะมีไอ้นั่นมาพันขาแว่น แต่ดับแรกเลยจะจะต้องดัดขาแว่นก่อน
ไม่อยากเจอของแท้
เพราะว่ามันจะใส่ไม่เหมือนมันจะใส่ดีๆเหมือนคนอื่นไปเขาไม่ได้ไง
ไม่ของ
สิ่งแรกที่ต้องทำคือดัดขาแว่น
มันไม่ดัดไม่ดัดเดี๋ยวพฤติกรรมเลย
ไม่ดัดไม่ดัดที่การเลียนแบบไม่เชื่อไม่เชื่อก็ไม่ดัด
เออโอเคของแท้แล้ว
ดูแล้วเริ่มเริ่มวิเคราะห์แล้วเริ่มวิเคราะห์โอเคของแท้
เออ
เริ่มวิเคราะห์แล้วว่ากูจะทำไงกับแว่นดี
ตัวตองกินข้าวหิวข้าวขอบคุณมาก
อ่า
ก็ชอบคุยตัวตัวไง
รอบที่แล้วนี่ ไม่รู้ใครให้ Ray-Ban มาและ Ray-Ban แท้ด้วย
ไม่ใช่มันเข้าตาแก
แต่ว่าไม่มีกล่องนะมีแต่แว่นมาเปล่าๆเลย Ray-Ban มันดัดซะเสียทรงเลย
อุบัติเหตุ
เรามาเห็นไม่ทันไง แต่ก็ต้องยอมรับอ่ะเพราะของถ้าให้เขามาแล้วอ่ะเขาจะทำไงมันก็ต้องเรื่องของเขา จะแท้หรือจะเทียมจะอะไร คนคนนี้ไม่สนใจ สนใจแต่ว่า ข้าชอบข้าจะใส่ จะแท้จะเทียมข้าใส่ได้หมด ขอให้ข้าชอบพอแล้ว แต่ถ้าข้าเอามาให้ข้าแล้วข้าจะข้าจะใส่ตามสไตล์ของข้า ใครจะมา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 บังคับข้าไม่ได้ ข้าจะใส่ตามที่ข้าชอบ ใช่ไหม
คือผมไม่ชอบกินแอปเปิ้ล
ไม่ชอบเย็บไปอีกแล้ว
คือผมไม่ชอบกินแอปเปิ้ล
กำลังหาวิธีโยกขาวงขาแว่น
คือผมจะหาใส่ข้อมือแบบนักบาสเขามี
จะหาข้อมือ
คนที่มีรู
อยากได้ข้อมืออะไรนะเดี๋ยวจะหาให้เดี๋ยวโกต๋องจะสรรหามาให้ข้อมืออะไร จะหาเท่าที่จะหาได้อะ แล้วช่วยรักษาของไหมนะ
สิ่งสำคัญนะเขาต้องมี
สิ่งสำคัญ อ่าฮะ
ภาพมันไม่ใช่เจดาคนน่ะ
เอาเป็นว่ารักษาให้มันนานที่สุดแล้วกันไว้เนี่ยนะ
ใช่หนังเอกนะไม่ใช่เจดา
เออเก็บให้นานที่สุดให้สักเกินให้เกินสักอาทิตย์นึงก็ยังดี
แต่ให้นาน
มันไม่แพงหรอก แต่บางทีมันหาซื้อมันรำคาญ
ยังไม่หายดีเขาบ้างล่ะ
เออบางทีมันไปหาซื้อมันรำคาญไง มันก็ไม่ได้แพงหรอก
เจนิชาสงสารผมป่ะถามจริง
ไม่รู้ถามว่าเด็กสงสารเปล่า
คิดว่าผมเป็นลูกชายหรือผมเป็นใคร
เออคิดว่าเห็นคิดว่าเขาเป็นลูกชายคิดว่าเขาเป็นใครฮะ
เมื่อกี้ผมร้องเพลงอะไรถามเขาดิ
อ่ะร้องเพลงอะไรอ่ะขอสักเพลงหนึ่งไปก่อนวางสายไป ก่อนลงมาขอสักเพลงหนึ่ง
ไอโฟนนี่เป็นปัญหามาตลอด ผมเกรงใจยากที่ผาย ถ้าเกิดเขามาจับตูดผมทำไงอะแล้วเมียผมจะไม่เข้าใจผิดเหรอ
อืม อือฮึ อืมใครจะไปจับตัวเอกคุง
คำพูดนั้นแรงรอถาปนานะอายภาพเสียตังค์เพียบเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
คุณพูดคุณไม่ระวังกล้อง
อ่า
ไม่มันยิ่งอะไม่ระวังมันผิดที่ Oppo เนี่ยไม่ชัด
อ่า อ่าสรุปดูแลให้ดีนะแม่เนี้ยอ่าใส่เด้ใส่ขอดูความเท่อีกที
ครับผม
เอาละมึงมึงเริ่มโยกแล้วเริ่มโยกเริ่มยัดอ่า
มันไม่ได้ใส่เนี่ยของแท้แล้ว ไม่แล้วให้ผมมาดูพาร์ทเนี่ยขายได้แล้วก็ดีแล้ว
อ่า นะ
ภาพแต่ผมนอนมันเป็นแว่นของ
เริ่มจะโยกเริ่มโยกเริ่มเริ่มนี่วิธีการใส่แว่นที่ถูกต้อง
แล้ว
นี่คือวิธีการใส่แว่นที่ถูกต้อง
เชื่อว่าเขาจะมองแต่รูตรงนี้ ผมผมเชื่อเลยเหี้ย
<laughs>
ผมเชื่อเลย
เชื่อไหมใครมีแว่นแล้วเอามาให้ผู้ชายคนนี้ใส่นะ ไม่เสียของ
ผู้หญิงอะเริ่มบ้าหลายคน
เออ ให้ผู้ชายคนนี้ใส่แว่นให้อ่ะรีวิวแว่นให้อ่ะไม่มีเสียของ
เขาเขาเขาชอบเพลง ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกเขาทำเธอเลยเขารู้เลยนะสายตาเอียงเนี่ย
อ่ะฝากช่องหน่อยนะจะไปแล้วไม่ไม่รบกวนแล้วฝากช่องมา ฝากช่องใคร
ช่องไหนอะพี่
ช่องใครก็ได้อ่ะฝากช่องใครก็ได้
ช่องเจนิชาชีวิตที่ชอบเดินทาง
อ่าแล้วแต่เลยนะ
นิชากับศิริพรพันฉิมอะนิชาแอนศิริพรพันฉิมสำคัญเขาด้วยนิชาแอนศิริพรพันฉิมชีวิตที่ชอบเดินทาง
อ่า เออเออเออเอาที่ชอบเลย
ผมมีพลัง sixth sense แบบผมหมดเลยบอกว่า
แหมชอบ ชอบจริงๆไอ้คุณใส่แว่นโอเคก็ต้องไม่กลัวนะ
ผม อ่า
แล้วช่วยรักษาหน่อยนะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวจะหาอะไรมาให้
เนี่ย
เท่จังเลย
เนี่ยเนี่ยที่ผมบอกเรื่องเดียวกันเนี่ย
ชอบอ่ะ แล้วตัดผมใหม่ๆโกนหนวดเนี่ยโคตรเท่เลย นี่มากโตะคุงของพี่เป็นไงเป็นไง อย่างเท่เป็นไง
ถ้าไปถ้าขายอะไรจะนิชาเสร็จ